สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันอังคารนะวันที่ 24 เนาะค่ะ นะสวัสดีนะคะ ก็ ฝนตกไม่หยุดเลยนะคะทีเนี่ยว่าฝนจะออกตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ แต่ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ทั้งคืนนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้วันโกนด้วยนะฝนก็จะตกหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระ พระ 25 นะคะ วันที่ 25 แรม 8 ค่ำนะคะ แล้วเราจะลงไปทำ ขนมกันนะคะ วันนี้วันที่ 24 เนาะ เราจะทำขนมอะไร เราจะทำเปียกสาคูเนาะ ใช้น้ำกะทิราดราด ก็ดีนะคะตีเนาะ เช้าวันใหม่นะคะของ วันอังคารนะคะ เสื้อ สีชมพูนะคะพี่เนาะอังคารสีชมพูวันอาทิตย์สีแดงมันคล้ายๆกันนะคะสีก็ ต่อนะคะตี ระยะการที่เราอยู่โคกหนองนานี่นะคะตีป้าท้ายบ้านก็ว่า ป้าท้ายบ้านเนี่ย สบายใจแล้วนะคะ ป้าท้ายบ้านก็เลยตัดสินใจเนาะปูกระเบื้องนะคะ แล้วก็ จะทำห้องน้ำ หลังบ้านนะคะทีแล้วก็ จะ ต่อขึ้นไปปูตรงนี้ให้มันเป็น ทำห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะทำห้อง อะไรเนี่ยตรงหน้าต่างตรงประตูเนี่ย เล็กๆเผื่อเรา ทำกับข้าวตอนกลางคืนดึกๆเผื่อเราหิวมั่งอะไรมั่ง ต้องเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำเป็นครัวไปเลยนะคะที่ครัวน้อยๆนะคะพี่ ตั้งหัวแก๊สได้หัวแก๊สเดียว เราก็จะได้เอาเครื่องครัวของเราที่อยู่ในห้องเนี่ยออกไปวางเผื่อ FC จะได้ทำขนมเนาะ สั่งทำขนมมั่งอะไรมั่งเผื่อเราจะได้ทำขนม วันพระเผื่อเราจะได้ทำขนมให้ลุงทานเนาะเราก็จะมีครัวตรงหลังบ้านน้อยๆเนาะเพราะว่าเราไม่อยาก ตรงนั้นมันเป็นครัวก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วก็เป็นครัว คนไปอยู่ตรงนั้นเยอะนะบางทีเขาอยากทำนู่นทำนี่เราไปทำขนมตรงนั้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เราก็อยากทำแบบ ไม่ใหญ่นะคะครัวนี้เนาะครัวขนมเขาเรียกกันไม่ใช่ครัวกับข้าว ครัวขนมหวานนะคะครัว เราจะตั้งชื่อครัวเราว่า ครัวขนมหวานท้ายทุ่งนะขนมหวาน ครัวขนมหวานท้ายทุ่ง หลังบ้านนะคะเปิดไปก็จะอยู่ท้ายทุ่งเลยนะคะจี เราทำถ้าเราทำขนมเนี่ยเรามาทำอยู่ที่ห้องเราดีกว่า มันจะสะดวกกว่านะคะจีเนาะ ถ้าเราไปทำอยู่ตรงนั้น คนมันเยอะเนาะ คนมันเยอะโน่นนี่นี่นั่นแล้วก็เราก็ ไม่อยากเกะกะเขาเนาะบางทีเขาอยากทอดไข่กินอยากทำโน่นกินที่กินก็ให้เขาทำไปเนาะเรา มาทำอยู่ที่ครัวเล็กๆทำเสร็จแล้วเราก็ยกไปดีกว่าเนาะ สำหรับขนมนะแต่กับข้าวอะไรเนี่ยป้าท้ายบ้านก็ไปทำอยู่โน่นอยู่แล้วเนาะ ครัวก็ตรงก๋วยเตี๋ยวป้าท้ายบ้านก็จะไปทำตรงนั้นอยู่แล้วป้าท้ายบ้านก็จะทำครัว ทำปูกระเบื้องเสร็จปุ๊บแล้วก็จะทำห้องน้ำ น้อยๆนะคะแล้วก็ ทำครัว น้อยๆ ครัวครึ่งห้องน้ำครึ่งนึงเท่าตัวบ้านเราอยู่นี่แหละเป็นครัวน้อยๆเนาะ ก็ หวังว่าจะดีเนาะแล้วเราก็ทำที่ตั้งกล้อง ทำคลิป นู่นนี่นี่นั่นมั่งเนาะแล้วก็ อาจจะดีนะคะ FC เนาะก็ประมาณนั้นนะคะ FC ก็เรา เล็งเห็นแล้ว หัวเราเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเกิดมี FC ท่านใดเนาะ อย่างก็พี่อะไรนะ ที่อยู่เมืองนอกนะที่จะให้ป้าทำนู่นทำนี่ทำนั่นป้าจะบอกมันไม่สะดวกเลยค่ะ FC แต่ถ้าป้าท้ายบ้านทำตรงนี้แล้ว มันสะดวกแล้วป้าท้ายบ้านก็จะรับทำนะคะพี่ เราต้องมีแบบปีสัตว์มีส่วนเป็นของเราเองอะเราถึงจะทำได้นะพี่ ถ้าเราไม่มีสัตว์มีส่วนของเราเอง เราก็ทำไม่ได้นะคะ FC เนาะก็นี้นะคะ FC เรื่องทั้งเรื่องที่ป้าท้ายบ้านจะทำ ครัวน้อยๆออกไปเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวรอช่างอ่อนมาก่อน เราก็จะทำ ยื่นเสาไป3เสาเนาะ1 2 3เสากลางก็คือหลักกลาง ฝั่งนี้เป็นครัวนิดนึง ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ ประมาณนั้นเนาะ ห้องน้ำ นิดนึง แล้วก็ เราก็จะเอาเครื่องครัวเราออกไปไว้ ข้างนอกมันจะได้ไม่เต็มตรงนี้ เราก็ต้องขยับขยายออกไปเนาะ ผ้าใบเราก็เอาออก เราจะไม่ติดผ้าใบ เราจะเก็บผ้าใบออกนะคะ FC ก็ หน้าแล้งหน้าอะไร <coughs> เราจะได้ ไปต้ม กาแฟข้างนอกได้เนาะ เราไม่ต้องมาต้มตรงนี้ เราทำ ขนมเราก็มีบรรยากาศ เปิดห้องคุยได้นั่ง ไลฟ์ในครัวน้อยๆได้นั่ง ทำโน่นทำนี่ได้อยู่หลังครัวเราเนาะ FC เนาะ ก็ ก็มีไอเดียดีๆแล้วเนาะ มันก็ เราทำไม่ใหญ่นะคะ งบเรามีน้อยเราก็ทำน้อยนะคะ FC เนาะ แต่เราก็อาจจะทำให้บ้านลุงช่างเนี่ยสวยนะคะ FC ไม่ทำให้มันแบบเลอะ แต่ทำให้มันแลดูไม่ดีไม่ได้นะ เราต้องทำให้มันสวยนะคะ FC เนาะ เราต้องถามช่างก่อน ถ้าช่างเอออเราก็เอออห่อหมกไปด้วยนะคะ FC ก็นี่นะคะ ชีวิตแม่ค้าอยู่ไหนอยากมีครัวนะคะ อยากมีครัวทำนู่นทำนี่เนาะ อยาก ทำขนม อย่างสมมติอย่างพวกนี้วันพระเนี้ย เรากลับมาที่บ้านเราเรามาทำที่ ครัวเราตอนเช้าเรายกไป ที่ครัวกลางจะดีกว่าไหม ดีเนาะ ถ้าเราไปทำอยู่ที่ครัวกลาง มันไม่ดีนะคะ FC เนาะ เพราะว่าหนึ่งคนเยอะต้องโน่นนี่นี่นั่น เรามาทำแบบ ครัวเราแล้วเราค่อยยกไป เราจะตั้งชื่อครัวว่า ครัวขนมหวาน ท้ายทุ่งดีกว่า <laughs> อะไรนะ ครัวขนมหวานท้ายทุ่งถูกแล้ว เนาะนี่แหละ เราก็จะทำ แบบนี้นะคะแล้วเราจะทำ ป้ายติดไว้อย่างสมมติวันไหน เรามีกล้วยเยอะๆเนาะ เราจะไปยืนทอดอยู่ที่ครัวกลาง มันก็ไม่ใช่ เราต้องมาทอดอยู่ที่ห้องเราเนาะแล้วเราทอดเสร็จปุ๊บ เราค่อยยกไป ยกไปก็กินเลยอย่างนี้ดีกว่า นะแบบนี้เป็น work กว่านะคะ FC เนาะ ถ้าเราจะไปทำอยู่ที่นั่น มันก็ไม่ได้นะ FC เนาะยังไงคนเรามันก็ต้องมี หลังบ้านเอาไว้ ทำโน่นทำนี่ มั่งเนาะ เผื่อตาอ่อนมาจะได้มี ครัวทำกับข้าวของเขาเองมั่ง เนาะ นี่แหละค่ะ FC เราก็ อยาก ขยับขยายเอาตู้เย็นออกมาไว้ข้างนอก เอาไว้ที่ครัวเนาะ ครัวเราก็ ทำให้มันไม่ให้น้องๆเข้ามาได้มิดชิดนะ FC เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะคะ FC เนาะจะเป็น คอลลาเจนน้องใหม่นะคะ FC ดื่มแล้วสดชื่นนะคะ FC เป็นคอลลาเจนนะคะ FC เนาะหรือจะเป็นสบู่ฮันนี่โซฟนะคะหรือจะเป็นโกโก้หรือจะเป็นกาแฟนะคะสั่งมาในนาม ช่องป้าท้ายบ้านชาแนลนะคะกล่องนึงก็มี10ซองนะคะซองจะมี15กรัมนะคะ FC เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ <laughs>